อาหารเช้านะครับก็สามารถที่จะช่วย คงค่าน้ำหนักนะครับและควบคุมหรือลดน้ำหนักเนี่ยครับได้ดีนะครับสำหรับคนที่กิน แต่ก็อยากจะบอกงี้นะครับว่าไม่ใช่อาหารเช้าอะไรก็ได้นะครับที่จะสามารถทำหน้าที่แบบนั้นขึ้นมาได้ วันนี้ผมเอาสามสารอาหารหลักนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันตัวนี้ครับมาบอกว่ามื้อเช้านะครับที่มีองค์ประกอบของโปรตีนเนี่ยปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวันอย่างน้อยในการคงค่าน้ำหนักนะคือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับหนึ่งกิโลกรัม โปรตีนเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายนะครับจากระบบการย่อยอาหารของเราด้วย อันที่สองเลยนะครับ เอ่อเขาวิจัยพบว่าเลยนะครับในผู้ที่มีน้ำหนักเกินนะครับหากกินโปรตีนคุณภาพจากพืชนะครับอย่างเช่นถั่วเหลืองหรือเมล็ดเจีย มันจะช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับแล้วก็ลดมวลไขมันป้องกันภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ดีขึ้นนะครับ เพราะนั้นเลือกธัญพืชนะครับสำหรับคาร์โบไฮเดรตนะธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสีอย่างเช่นขนมปังโฮลเกรนข้าวกล้องให้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับควรหลีกเลี่ยงธัญพืชที่ผ่านการขัดสีเช่นข้าวขาวขนมปังขาว เมื่อคาร์โบไฮเดรตถูกย่อยนะครับมันจะค่อยๆปล่อยน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดช่วยให้อิ่มนานมีพลังงานสดชื่นสมองโลดแล่นควรจำกัดปริมาณธัญพืชที่ผ่านการขัดสีเช่นข้าวขาวและขนมปังครับส่วนไขมันดีนะครับแนะนำเลยนะครับใช้น้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่านะครับเราสามารถเสริมนะครับโอเมก้าสามจากน้ำมันปลาเนี่ยที่สามารถช่วยลดการอักเสบในร่างกายและลดการน้ำหนักได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันครับสามสารอาหารหลักในมื้อเช้าควรมีแบบนี้นะครับ